ให้ช่วยไหมครับ
คิวถัดไปเชิญค่ะ
โอ้ยโอ้ยหมอครับเบาๆครับ
หมอว่า อาการของคุณน่ะ น่าจะเป็น ยานพาหนะทับเส้นนะครับ คือถ้าผ่าเฉยๆอ่ะ มันก็จะเป็นเหมือนการนวด แต่ถ้าโดนทับบ่อยๆมันก็จะเกิดอาการแบบนี้อะ ก็คือร่างกายของคุณน่ะ ไม่ได้ถูกสร้างมา เพื่อทำให้โดนทับนานขนาดนี้ครับ
แค่นี้เหรอครับ
หมอคงช่วยได้แค่นี้แหละครับ หมอคนเดียวคงทำอะไรได้ไม่มาก งั้นหมอขอตัวไปรับอีกเคสก่อนนะครับ
แต่คุณเป็นหมอนะ ทำไมช่วยไม่ได้อะ วันๆผมต้องเจออะไรบ้างก็ไม่รู้ ต้องอดทนอีกแค่ไหนถึงจะพออะ จะต้องทนกับเรื่องพวกนี้ไปอีกนานแค่ไหนอะ
หมอเข้าใจ และก็ขอบคุณนะ ที่ทำเพื่อพวกเรา